ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มุกก็จะมารีวิวลิปศรีจันทร์นะคะ มีทั้งหมดสามเฉดสีนะคะ นี่ค่ะ ได้แก่สี สิบสอง เบอร์ สามสิบสอง แล้วก็เบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็เป็นลิปแบบจุ่มนะคะ ติดทนนานพอสมควรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สีแรกนะคะที่มุกจะมาสวอตให้ดูนะคะ ก็คือสีเบอร์ สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ เบอร์ สิบสอง นะคะ เป็นสีกุหลาบนะคะ นี่นะคะ มุกก็จะสวอตใส่มือให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ดูค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ แต่มุกจะลองกับปากให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่คือที่ทาแบบบางๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าลองทาเพิ่มแบบเข้มๆนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เป็นสีที่สองนะคะ เป็นสีเบอร์ นี่ค่ะ เป็นสีเบอร์ยี่สิบสี่นะคะ เห็นไหมคะ ยี่สิบสี่นะคะ นี้นะคะจะออกโทน ส้มอมแดงนะคะ เดี๋ยวมุกจะสวอตให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จะออกประมาณนี้ แต่มุกจะลองกับปากให้ดูนะคะ นะคะ ทาแล้วหน้าก็จะดูเด่นหน่อยนะคะ นี่จะลองทาทับอีกรอบนะคะ อันนี้คือแบบบาง ลองทาทับอีกรอบนะคะ อันนี้คือสีส้มอมแดงนะคะ แบบที่ทาแบบหนานะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีที่สามนะคะ สีเบอร์สามสิบสองนะคะ สีเบอร์สามสิบสองนะคะ มุกก็จะมาสวอตให้ดูค่ะ นี่นะคะ เป็นสีออกโทนแดงนะคะ แดงมากๆเลยนะคะ สำหรับแบบสาวเซ็กซี่อะไรก็ทาก็น่าจะโอเคนะคะ นี่มุกจะลองที่ปากให้ดูนะคะ อันนี้คือทาแบบบางนะคะ มุกจะทาแบบหนาให้ดูนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้มุกด้วยนะคะ บ๊ายบาย